ภารกิจต่อไปเดี๋ยวเรามารับงานกับ โอ จี กันบ้างนะครับ ก็คือตอนนี้ โอ จี กำลังทำงานเป็นคนทำความสะอาดอยู่ที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์แห่งหนึ่งนะ แล้วก็ตอนนี้ โอ จี กำลังที่จะแต่งเพลงแรปอยู่ แต่ทว่า โอ จี ไม่มีเครื่องเสียงเอาไว้ซ้อมและ โอ จี ก็บอกว่า เฮ้ย ซี เจ ฉันได้ข่าวมาว่าที่ชายหาดมีงานปาร์ตี้เขาจัดกันทุกคืนเลย ฉันอยากจะให้นายไปขโมยมาหน่อย ซี เจ ก็บอกว่าโอเคได้ เดี๋ยวฉันจัดการให้และ โอ จี ก็แรปไปฟังท่อนหนึ่งด้วยนะครับ แต่ ซี เจ เหมือนจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ย และในภารกิจนี้เราก็ขับรถมาที่ชายหาดนั่นเองนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีงานปาร์ตี้กันอยู่เลยนะครับ นี่เลยมาดูท่าเต้นของคน เก้าสิบ กันบ้างแล้วกันนะครับ นี่อีเจ๊คนนั้นมันทำอะไรล้างจานอยู่ใช่ไหมล้างรถ <laughs> ดูเหมือนว่าเขาจะมีงานล้างจานไม่ไม่ใช่ งานปาร์ตี้กันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โอ้โหงานปาร์ตี้ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปแจมด้านในดีกว่านะครับ โอ้โหดูดิท่าเต้นของไอ้หมอนี่มันช่างคลาสสิกเหลือเกินไอ้เสื้อเหลืองผิวจริงๆพี่คนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาถามอีเจนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจ๊บอกว่านายจะเข้าร่วมปาร์ตี้นายต้องเต้นเป็นด้วยนะ ใช่ผมเต้นเป็นอยู่แล้วครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเต้นกับอีเจคนนี้แหละนะครับ ซ้ายขวาขึ้นบนล่างบนนี่แหละนะครับ ภารกิจนี้ง่ายๆเนาะเต้นให้อีเจคนนี้พอใจนะอืมจนกว่าเธอจะชอบเราในท่าเต้นนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็เต้นไปเรื่อยๆนะอันนี้เต้นจนเช้าจริงๆนะครับ หลังจากที่เราเต้นเสร็จนะครับ อีเจบอกว่าอุ้ยนายนี่มีพรสวรรค์นั่นเนี่ย เดี๋ยวฉันจะพานายไปเต้นที่ห้องฉันดูแล้วกันนะว่านายนี่จะพิ้วมากแค่ไหน และทีนี้เราก็ขึ้นไปบนรถกับอีเจเลยนะครับ แล้วก็ถีบอีเจตกรถเลยนะครับ ตอนนี้แล้วเราก็เพ่นปาลาบเลยนะครับ โดยที่เอารถที่มีเครื่องเสียงติดหลังรถไปด้วยนะครับ เรามาขโมยเครื่องเสียงให้กับ โอ จี นั่นเองนะครับ แต่ถ้าว่าแถมรถตู้ด้วยนะครับและให้เราขับรถเอามาซ่อนไว้ตรงนี้ภารกิจนี้ก็จะเป็นอันผ่านนะครับ ในที่สุด โอ จี ก็ได้มีเครื่องเสียงเอาไว้ซ้อมดนตรีแล้วนั่นเองนะครับ หวังว่า โอ จี จะแรปออกมาได้ดีนะครับมาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับ โอ จี ที่มองตัวเองในกระจก อุ้ยฉันนี่มันแบงค์วงแคสนี่หว่า เอ้าลืมไปบ้าจริงแบงค์วงแคสไม่ได้ร้องเพลงแรป และลูกค้าที่กำลังคลี่อยู่ในห้องน้ำก็เดินออกมาทนไม่ไหวนะครับ แล้วก็บอก โอ จี ว่าบ้าจริง คลี่ไม่ออกเลยเว้ย เฮ้ยบ้าจริง คนสมัยนี้มันไม่รู้จักเพลงแรปสมัยนี้เลย เฮ้ยพูดอะไรอีกแล้ว และ ซี เจ ก็มานะครับอ่า ซี เจ ก็ถามทาง โอ จี นะครับว่าทำไมนายไม่จ้างนักแต่งเพลงดีๆมาแต่งเพลงให้นายล่ะ เฮ้ ซี เจ นายพูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย เงินจะซื้อข้าวแดกยังไม่มีเลย เอ้ยฉันคิดออกแล้วเอาแบบนี้แล้วกันนะงั้นเราไปปล้นเพลงเลยดีกว่าไหมฉันรู้จักไอ้นักร้องแรปคนหนึ่งน่ะมันชื่อแมดด็อกรวยชิบเป๋งเลยฉันอยากจะให้นายไปขโมยเพลงมาให้ฉันหน่อยขอเถอะนะเพื่อนถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงแรปให้นายฟังนะและซีเจก็บอกว่าเฮ้ยหยุดก่อนเดี๋ยวฉันจะไปขโมยให้เลยกันนะเอาแบบนี้นะเงียบปากก่อนเพื่อนใจเย็นรอที่นี่แหละเดี๋ยวฉันมา และให้เราขับรถมาที่คฤหาสน์ของเจ้าแมดด็อกนะครับก็อยู่แถวบ้านคนรวยนี่แหละนะครับอยู่ในไวท์วูดซะด้วยนะครับบ้านในคนนี้ตอนนี้เราเจอทางเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปคุยด้านในนะครับว่าเขาจะมอบหนังสือเพลงให้ดีๆหรือเปล่านะแต่ถ้าว่า ซี เจ น่าจะไม่มาดีๆเนาะ <laughs> น่าจะไปขโมยนี่แหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงหรือว่าเครื่องอัดเพลงของเจ้าแมดด็อกนั่นแหละนะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีบอดี้การ์ดเต็มไปหมดนะครับโอ้โหเสื้อสวยมากและเราก็ต้อง stealth จากด้านหลังนั่นเองนะครับสำหรับภารกิจนี้ก็ค่าเรียบทั้งบ้านเลยทีเดียวเชียวนะครับเฮ้ยเล่นเกมยังไงเนี่ยไม่เปิดทีวีป้าไปแล้วโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับ นี่และหนังสือเพลงก็อยู่ด้านหน้าของเราเลยนะครับเนี่ยนี่ไง เราก็ได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ออกไปได้เลยนะครับที่จริงเราไม่ต้อง stealth ก็ได้นะในภารกิจต่อไปนะครับเราก็วิ่งออกมาแบบโง่ๆเลยก็ได้นะนี่เลย เราวิ่งหนีออกแบบนี้เลย มาทางไหนกลับทางนั้นนะครับ หลังจากนั้นให้เรารีบเผ่นออกจากบ้านของแมดด็อกเลยนะครับแล้วก็กลับไปหา โอ จี ได้เลยนะนี่เลยก็ขับรถจักรยานนี่แหละนะครับนี่ของใครไม่รู้แหละนะครับยืมมาขับหน่อยนะ และหลังจากนั้นเราก็กลับมาเอาหนังสือเพลงให้กับ โอ จี ที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับนี่เลย และ โอ จี ก็จะแต่งตัวเต็มยศออกมาแล้วก็จะออกไปเป็นแรปเปอร์เต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มีทั้งเครื่องเสียงแล้วก็หนังสือเพลงครบเลยนะครับ เฮ้เพื่อนขอโทษด้วยขอถามอะไรหน่อยได้ไหมว่าไงมีอะไรงั้นเหรอ ไอ โอ จี มันอยู่ไหมแล้วไอหัวแฮมเบอร์เกอร์มันก็ไม่รู้จัก โอ จี นะมันบอกว่าเออฉันรู้จักแต่เจฟฟี่น่ะอยู่หลังร้านน่ะมันล้างถ้วยอยู่ใช่ไหมคนเดียวกันไหมและซีเจก็ไม่รู้จักเจฟฟี่นะใครงั้นเหรอเจฟฟี่ฉันมาหา โอ จี เถียงกันไปเถียงกันมาซีเจก็บอกว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปดูหลังร้านก็ได้เผื่อจะเป็นคนเดียวกัน พอเดินมาหลังร้านก็จะได้เจอกับ โอ จี ที่เปลี่ยนชื่อใหม่มาแล้วจากเจฟฟี่นั่นเองนะครับ โอ จี ก็บอกว่าเฮ้ยนายตอนนี้เนี่ยฉันงานเข้าแล้วนายรู้ไหมเกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าอารันผู้จัดการของเจ้าแมดด็อกมันรู้แล้วว่าฉันไปขโมยเพลงของพวกมันมาและตอนนี้มันจะเอาเรื่องฉันจะฟ้องฉันด้วยฉันยิ่งไม่มีแดกอยู่ตอนนี้น่ะฉันอยากจะให้นายน่ะไปจัดการมันเอาแบบว่าเอาให้สุดเลยและซีเจก็กระซิบกระซาบนะครับบอกว่า เก็บมันใช่ไหม ใช่เพื่อนรักจัดมันเลย ซี เจ ก็ตอบว่าโอเคได้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง ภารกิจนี้รู้สึกว่า ซี เจ จะเลือดเย็นเป็นพิเศษเลยนะครับ และในภารกิจนี้เราต้องปลอมเป็นคนขับรถของเจ้าอลันนั่นเองนะครับ นี่เลยขั้นตอนแรกเลย เราก็มาปล้นรถมันก่อนนะครับ นี่เลยอ่ะก็ยิงรถมันนี่แหละนะครับ แล้วก็ปล้นรถมันมาเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจคนที่ยิงนะครับ แล้วก็เพ่นออกมาเลยนะ และทีนี้เราก็เอารถของคนขับรถไปซ่อมนะครับ นี่ก็คือห้ามชนเด็ดขาดนะครับ ก็คือต้องทำให้เนียนแบบเหมือนใหม่เลยนะ นี่เลยก็มาที่ร้านพ่นสีนี่แหละนะครับ มีเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ สี่หนึ่งห้า ห้าห้า ศูนย์หนึ่งสองหก นี่ลองโทรไปนะเผื่อจะติด <laughs> แล้วทีนี้เราก็ไปรับเจ้าอลันได้เลยนะครับ ที่งานปาร์ตี้เนาะและก่อนที่จะไปรับอลันที่งานปาร์ตี้เราต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือมาจอดรอกับคนขับรถคันอื่นๆนั่นแหละนะ และทีนี้เราก็รอให้ปาร์ตี้เลิกแล้วเจ้าอลันมันก็จะมาติดกับเรานะครับ และทีนี้เจ้าอลันมันก็จะไลน์มาบอกนะครับว่าเฮ้ขับมารับฉันได้เลยเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอยู่หน้างานเนาะและในที่สุดเราก็เดินทางมาที่งานปาร์ตี้ของเจ้าอลันแล้วนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะมีบริการเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ ตกลงนี่เป็นผู้จัดการศิลปินหรือว่าเป็นนักเลงกันแน่ครับเนี่ย <laughs> ทำไมลูกน้องเยอะจัง และทีนี้มันก็จะเดินมาขึ้นรถกับแฟนสาวของมันนะ และมันก็บอกกับ ซี เจ ว่าไปส่งฉันที่คฤหาสน์ของแมสด็อก ซี เจ ก็ตอบไปว่าไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะพานายไปดูปะการังหน่อยที่ท้องทะเล และอารันมันก็ตกใจนะครับว่าเอ้านายไม่ใช่คนขับรถนี่ แต่ ซี เจ ก็ขับรถออกไปเลยนะครับ แล้วก็ล็อกประตูด้วยนะและก่อนที่อารันจะตายอารันก็เสนอเงินให้ ซี เจ ด้วยแต่ ซี เจ ไม่รับนะครับ แต่ถ้าเยอะก็ไม่แน่ และนี่ก็คือจุดจบของอารันผู้จัดการเพลงของ Madd Dogg นะครับ มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับ เนื่องจาก โอ จี หันหลังให้กับร้านแฮมเบอร์เกอร์ และจะมุ่งหน้าไปสานฝันทำเพลงฮิปฮอปที่ว่านะครับ และ โอ จี ก็ชวน ซี เจ ไปงานปาร์ตี้ เฮ้ ซี เจ ตอนเย็นจะมีงานปาร์ตี้ที่บ้านของฉัน และจะมีมินิคอนเสิร์ตจากฉันด้วย คืนนี้เนี่ยเต้นกันยับแน่เลย นายต้องมาด้วยนะ เพราะว่ามันจะเป็นมินิคอนเสิร์ตแรกของฉัน อย่าลืมมาเป็นกำลังใจฉันด้วยนะ สาวเพียบนะ ซี เจ อย่าลืมล่ะและให้เราไปที่บ้านของ โอ จี นะครับ เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปนะ ข้างในก็จะมีปาร์ตี้กันอยู่นั่นเองนะครับ นี่เลย House Party สำหรับภารกิจนี้ก็มาฟัง โอ จี แรปไปเรื่อยนะครับ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ดูเหมือนว่าไรเดอร์จะทนฟังไม่ได้นะครับ ปกตินี่ฟังแต่เพลงคาราบาวนะครับ ก็เดินออกไปก่อนนะ ก็ทนฟังต่อไม่ไหว ซี เจ ก็คิดเหมือนกับไรเดอร์นี่แหละนะครับ ก็เลยเดินออกมาพร้อมกันเลยนะ บ้าจริง นั่นมันเพลงอะไรกันครับนั่น ส่วนพวกสายควันก็จะมาคุยกันด้านนอกนะครับ นี่คุยไปคุยมานะครับ ลูกน้อง งานเข้าแล้วลูกพี่มีอะไรงั้นเหรอก็คือพวกแก๊งม่วงเนี่ยมันจะมาจัดการพวกเราเอางานเข้าแล้วครับทีนี้และทีนี้เราก็ต้องไปจัดการพวกแก๊งม่วงนั่นเองนะครับนี่ก็คือมันจะมาบวกเราที่ถิ่นเลยนะแล้วก็รอตั้งรับนี่แหละนะนี่เลย นี่พี่สวิตก็เข้าไปหลบในรถเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่สิก็คือเราจะเอารถไปดักทางมันก่อนนะก็คือไม่ให้มันเข้ามาใน Grove Street ถิ่นของเราได้นะอืมก็คือตั้งรับเป็นป้อมปราการนะครับและทีนี้พวกบัลลักมันก็จะขับรถมา นี่เลยครับพวกบัลลักมันไม่รู้ซะแล้วว่า ซี เจ มี อาร์ พี จี อยู่นี่เลยโอ้โหบวกมันเข้าให้ <laughs> แต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะมาที่สะพานด้วยนะครับเราจะทำยังไงดีแน่นอนว่าเราก็มีปืนไว้เตรียมรอพวกมันอยู่เลยนี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สวิต <laughs> เฉียวหูไปนิดเดียวนะครับเมื่อกี้และมันก็จะมาข้างซอยบ้านของเราด้วยนะครับแหมพวกมันนี่มาเยอะจริงๆนะครับแล้วก็จัดการพวกมันไปนะโอ้โหมาเยอะจริงนี่ตรงนี้ก็มาด้วยใช่ไหมเนี่ย จัดการมันโอ้เอาให้หมดแม็กเลยพี่สวิตอย่ามายืนบังผมสิเดี๋ยวก็โดนลูกหลงนี่ยิงเข้าให้นี่อ่ะโอเคจัดการไปด้านหลังก็มาด้วยใช่ไหมเนี่ยฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วขอใช้ อาร์ พี จี เลยคนมันโหดช่วยไม่ได้อยู่ไหนอีกบ้างโอ้โหสองทีเรียบร้อย แม่งานปาร์ตี้นี่เสียงดังใช่ย่อยนั่นเนี่ยและทีนี้เราก็เดินกลับไปที่งานปาร์ตี้แล้วงานปาร์ตี้ก็จะได้เริ่มต้นกันต่อนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับเทมเมนีเรียกใช้ ซี เจ ก็คือโทรบอก ซี เจ ให้มาที่ร้านโดนัทเพราะว่าฉันมีงานใหญ่อยากจะให้นายทำก็คือมีพวกแก๊งเหลืองมันฆ่าตำรวจตายไปหนึ่งคนเหมือนกับแกนี่แหละฉันอยากจะให้แกน่ะไปเผาบ้านมันเอาให้มอดเลยถ้านายทำได้ฉันจะไม่จับแกละกันนะที่ครั้งก่อนฉันบอกว่านายฆ่าตำรวจนะนายเข้าใจไหม ซี เจ ฉันจะยัดข้อหาให้กับแกถ้าแกไม่ทำตามฉันและ ซี เจ ก็ไม่มีทางเลือกต้องทำตามพวกเทมเพนนีบอกนะถ้าไม่ทำก็ติดคุกขี้ไก่นะครับ และก่อนที่เราจะไปเผาบ้านคนอื่นได้เราต้องมีของก่อนนั่นเองนะเราก็ยืมรถพวกเทมเพนีมาใช้ก่อนแล้วกันนะครับแหมจะเอามาคืนหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> แล้วก็ไปหาของที่มันสามารถที่จะเป็นเชื้อเพลิงได้นั่นเองนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่มีของแล้วนะครับของที่สามารถที่จะเป็นเชื้อเพลิงได้มันก็คือโมโตท็อปหรือระเบิดขวดนั่นเองนะครับแต่ของสิ่งนี้นะพวกเทมเพนีมันเตรียมไว้ให้เราอยู่แล้วนั่นเองนะมันบอกว่านายไปเอาโมโตท็อปอยู่ซอกตึกแล้วไปจัดการพวกมันซะและตอนนี้เราก็มาที่บ้านของแก๊งเหลืองแล้วนะครับในภารกิจนี้นะเราก็ต้องโยนไอ้ขวดนี้แหละนะครับเข้าไปในบ้านของพวกแก๊งเหลืองนะครับแล้วก็ใช้พวกขวดนี่แหละนะครับจัดการพวกมันไปอย่าลืมมารับเกราะตรงนี้ด้วย ตอนที่เราโยนเราระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนเท้าเราเนาะ เดี๋ยวเราจะไหม้ไปด้วยนะครับ และทีนี้เราก็ทำสำเร็จแล้ว แต่ทว่าด้านบนมีเสียงผู้หญิงกรีดร้องออกมา เธอคือใครเนี่ยหน้าตาไม่คุ้นเลย เธอคือเดนิสโรบินสันเองนะครับ นี่ภรรยาสาวสุดสวยของ ซี เจ ในอนาคตนะครับ แล้วก็เข้าไปช่วยเธอก่อน พวกแก๊งเหลืองก็ค่อยว่ากัน พอเราเข้ามาด้านในเราต้องมาเอาถังดับเพลิงที่ห้องครัวก่อนนะครับ สลับทางขึ้นจะอยู่ซ้ายมือสุดนะ นี่เลย เราก็ขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะไปช่วยเดนิสนั่นเองนะ นี่เลย พอเรามาถึงแล้ว เธอก็จะอยู่ด้านใน ช่วยฉันด้วยพ่อหนุ่มเอ้ย แล้วก็จัดไป นี่ฮีโร่มาช่วยแล้วแหมผมนี่พลเมืองดีนะครับ ไม่เคยเผาบ้านใคร นายใจดีมากเลย งั้นพาฉันออกไปด้วยนะ หุบปากก่อนน้องสาวอย่าเพิ่งแหกปาก <laughs> และทีนี้เราก็วิ่งออกไปเลย ผมคือพลเมืองดี ผมมาช่วยคนโดนไฟไหม้บ้านเนี่ย ทีนี้เราก็ต้องทำแบบนี้แหละนะครับ นี่ถ้ามีไฟก็รีบดับเลยนะครับ เดี๋ยวเดนนิสจะเดินมาเหยียบนะครับ นี่แล้วก็ค่อยๆวิ่งด้วยนะครับ อย่าวิ่งเร็วนะ เดี๋ยวเดนนิสจะตามไม่ทันด้วยนะครับ มีแบบนี้ด้วยนะ อันนี้จริงๆนะครับ เดนิสอาจจะเดินไปแล้วติดกำแพงนะครับ ระวังด้วยนะ <laughs> เราต้องดูหลังด้วยนะครับ นี่ อ่ะ โอเค แล้วทีนี้เราก็ต้องหาทางออก นี่เราก็ติดอยู่ในบ้านเหมือนกับเดนิสเนี่ยนะ ทางไหนกันเนี่ยเนี่ย เอาเดนิส ทางออกทางไหนเนี่ยบ้านเธอเนี่ย ฉันหลงทางแล้ว <laughs> ตรงไหน อ๋อ นี่ไงเจอแล้วเดนิสล่ะ นั่นไงเดนิส มึงหายไปไหน ตามมาดิเฮ้ย อ่ะ โอเค ป่ะ ทีนี้เราก็พาเธอออกไปได้สำเร็จนั่นเองนะครับและเธอก็จะโผกอดเรานั่นเองนะ กอดเลย โอ้โห นายนี่น่ารักเหมือนกันนั่นเนี่ย โอเค งั้นพาฉันไปส่งบ้านหน่อยสิ ไป แล้วเราก็พาเธอไปส่งบ้านนะครับ ด้านล่างนี่คืออะไรครับนั่น <laughs> เฮ้ย เธอทำไมไม่สนใจพวกแก๊งเหลืองเลยเนี่ย อื้อหือ นี่มันสมาชิกแก๊งหรือยังไงเนี่ย แล้วตกลงเนี่ย อันนี้บ้านเธอใช่ไหมเนี่ย แต่ในภารกิจนี้ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับ เนื่องจากเดนิสอยู่ในบ้านของแก๊งเหลืองใช่ปะ แสดงว่าเดนิสอาจจะมาเที่ยวผู้ชายก็ได้นะครับ แล้วเจอสมาชิกแก๊งเขียวไปก็น่าจะชอบแก๊งเขียวแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็ทิ้งแก๊งเหลืองไปแล้ว ฉันต้องขอบใจนายมากเลยนะ ถ้าว่างๆก็มาเดทกับฉันได้ที่บ้านนี่แหละ นี่แปดแปดนะครับ เลขเสื้อของเธอ ไว้เจอกันนะซีเจ หวังว่าเธอจะไม่รู้นะครับว่าเรานี่แหละคือคนวางเพลิง ในภารกิจต่อไป ซี เจ ก็ย้อนกลับมาที่ร้านโดนัท แต่ทว่าเจอพวกเทมเพนนีอีกแล้ว และพวกเทมเพนนีมันก็บอกว่า เฮ้ ซี เจ นายมาก็ดีแล้ว พอดีฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รู้ความเคลื่อนไหวของแก๊งต่างๆภายในเมืองทั้งธุรกิจดีและธุรกิจเทา ตอนนี้พวกแก๊งม่วงกำลังติดต่อทำธุรกิจกับพวกรัสเซีย พวกมันทำธุรกิจบังหน้าโดยการส่งออกรถและธุรกิจมืดของพวกมันดำกว่าล่องตูดของฉันซะอีกนะซีเจ ตอนนี้กำลังมีปืนจากอเมริกาเข้ามาจำนวนมาก ปืนนี้ราคา
Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another,
ถูกและมันเอาเข้ามาเยอะมากและถ้าพวก แก๊งม่วงได้ปืนพวกนี้ไป แก๊งเขียวอย่างพวก
that truly troubles me, Carl.
นายตายกันหมดแน่ถ้านายไม่เชื่อ
So
ก็ลองไปดูมันทำ
I'm saying the Ballas have brains, Carl.
ธุรกิจอยู่แถวท่าเรือ
They watch the news. For sure.
และทีนี้ให้เราขับรถมาที่ย่านท่าเรือดูนะครับว่ามันจะเป็นจริงตามที่เจ้าเทมเพนีบอกหรือเปล่านะครับ พอมาถึงแล้วเราก็จะได้เจอกับพวกแก๊งม่วงนะครับ ที่มันทำธุรกิจส่งออกยานยนต์อยู่นั่นเองนะครับ นี่เลย แต่ถ้าว่าด้านในไม่รู้ว่ามันทำอะไรนั่นเองนะครับ ซี เจ ก็ต้องเข้าไปดูนะครับว่ามันทำอะไรกันไปเลยครับจังหวะนี้เอาเดี๋ยว <laughs> รถมันแรงใช่ไหมครับเนี่ย แต่ถ้าว่าเรามีของมาเยอะเหมือนกันนะครับ เราอาจจะต้องสเตลเข้าไปนะครับ ในจังหวะนี้นะนี่เลยนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ นี่ไง ยิงมันยิงมัน เอ้าเดี๋ยว <laughs> ยิงอะไรวะเนี่ย ผมยิงอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหนัดเดียวจอดนี่หนึ่งสองสามโอ้โหปืนนี้รู้สึกว่าแรงใช้ได้นะครับเนี่ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอลังการงานสร้างมาคนเดียวเก็บเรียบนะครับ และประตูนี้จะเปิดออกไม่ได้นะครับ ก็คือเราต้องยิงไอ้นี่ก่อนนะนี่เลย นี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องส่งเอ้ยเดี๋ยวกำลังจะอธิบายโอ้โหทำไมมันโหดจังพวกนี้เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่หมดอีกโอ้โหเยอะมากนะครับนี่ไปลุยกันครับ ทีนี้เราก็บวกเลยนะครับ อยู่ด้านในนี่แหละ นี่ก็ยิงให้หมดเลยนะ เจอใครยิงให้หมด เราอาจจะต้องเข้าไปแบบย่องๆนะนี่ไงมันอยู่ด้านหน้า เฮ้ย <laughs> มันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย นี่ยิงเข้าไปอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี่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 โอ้โหเกือบไปแล้ว มีเกราะด้วยนะครับ นี่เรารอดแล้วถ้ามีเกราะเนี่ย นี่แล้วก็ยิงถังนี่ด้วย ถ้ายิงพวกถังนี่เราจะผ่านเข้าไปด้านในง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่เลย มีถังยิงเลย มองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้ มองอะไรไม่เห็นยิงให้หมด นี่เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ด้านบน นี่ด้านล่างก็มานะครับ อุ้ยมีสองคนพี่น้อง นี่เรียบร้อย แก๊งม่วง นี่แก๊งม่วง แก๊งม่วง ก็จะมีพวกแก๊งม่วงที่อยู่ด้านใน และเจ้านี่ก็จะเป็นหัวหน้าของพวกมัน ไปจัดการ ไอ้หัวหน้า อยู่ไหน ไอ้หัวหน้ามึงจะไปไหน ไอ้หัวหน้า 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 เอ้าเดี๋ยว เฮ้ยเรียบร้อย นี่ก็จะผ่านภารกิจนี้นะครับ แต่พวกที่ยืนอยู่สองสามคนเมื่อกี้ มันหายไปไหนล่ะครับนั่น <laughs> เดี๋ยวไปเก็บตังค์ของมันก่อนได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหตังค์เยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม